<coughs> ทีนี้มันก็จะพูดต่อไปได้ว่าเรามีตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็จะมีสิ่งที่มากระทบตาหูจมูกลิ้นกาย <coughs> ยกตัวอย่างในเรื่อง ของตาก่อน เมื่อมีอะไรมากระทบตา ส่วนที่ประกอบกันขึ้นเป็นตาเช่นจักษุประสาท กระทั่ง ก้อนเนื้อตา กล้ามเนื้อตา มันก็ทำงาน ก็แปลว่ามันลุกขึ้นทำงาน ต่อเมื่อมีอะไรมากระทบตา อย่างนี้ ภาษาธรรมะก็เรียกว่า ตามันเกิด ทั้งที่เรามีตาอยู่เนี่ยภาษาธรรมะเขาไม่เรียกว่าตามีอยู่หรือตาเกิด ตาเกิดต่อเมื่อตา ทำหน้าที่เห็นรูปหรือกระทบรูป นี่ตานี่มันเป็นวัตถุเป็นร่างกายจึงเรียกว่ารูปขันธ์ ตรงนี้ก็ต้องจำไว้ให้เป็นหลักที่แน่นอนว่าภาษาธรรม ในทางศาสนานั่น เขาจะเรียกว่ามีอะไรหรืออะไรเกิดขึ้นมาต่อเมื่อมันทำหน้าที่ อย่างภาษาชาวบ้านก็พูดว่าเรามีตาอยู่ตลอดเวลานักเรียนทั้งหลายก็ถือว่าเรามีตาอยู่ตลอดเวลา แต่ภาษาธรรมะเขาไม่ถืออย่างนั้น เขาถือว่าเรามีตาเฉพาะต่อเมื่อตามันทำหน้าที่ของตา และยังเรียกแปลกออกไปว่าตาเกิด ตาเกิดขึ้นมา ทีนี้ตาทำหน้าที่ของตาเสร็จแล้ว หยุดทำหน้าที่แล้วก็เรียกว่าตาดับ นี่เมื่อหูได้ยินอะไรก็เรียกว่าหูเกิดทำหน้าที่เสร็จแล้วก็หูดับ จมูกได้กลิ่นอะไรก็เรียกว่าจมูกเกิด ทำหน้าที่เสร็จแล้วก็จมูกดับลิ้นก็เหมือนกันเมื่อเกิดสัมผัสรสเข้าก็เรียกว่าลิ้นเกิด จนเสร็จก็เรียกว่าลิ้นดับ กายคือผิวหนังทั่วทั้งกายนี่มีอะไรมากระทบเข้าก็เรียกว่ากายเกิด กันเสร็จแล้วก็เรียกว่ากายดับ จิตนี่มีอารมณ์มากระทบเข้าก็เรียกว่า มโน มโนเกิดเสร็จแล้วก็มโนดับ ถ้าเข้าใจเรื่องนี้จะเข้าใจได้ทันทีว่าเรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เกิดเกิดดับดับเกิดเกิดดับดับอยู่ตลอดเวลา เมื่อมันทำหน้าที่เรียกว่ามันเกิดพอเสร็จหน้าที่เรียกว่ามันดับ ถ้าไม่เข้าใจข้อนี้จะฟังคำพูด ในทางศาสนาไม่ถูก ฟังไม่ถูกแน่ เพราะเธอถือว่า เธอมีตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่ตลอดเวลา นี่ภาษาพระพุทธเจ้านั่นท่านว่า เรามีตาเฉพาะเวลาที่ตามันทำหน้าที่ของตา เรามีหูเฉพาะเวลาที่หูมันทำหน้าที่ของหู มีจมูกก็เหมือน จมูกทำหน้าที่ของจมูก ลิ้นกายใจก็เหมือนกัน นั่นเรามีคำว่าเกิดหรือดับเนี่ยไม่เหมือนกัน ทางศาสนามี คำพูดที่มีความหมายไปในทางนามธรรม มากกว่า ภาษาชาวบ้านตามความรู้สึกของชาวบ้านก็เป็นภาษาคนหรือภาษาวัตถุ เช่นถือว่าพอเราเกิดจากท้องแม่ เราก็มีตาหูจมูกลิ้นกายใจตลอดเวลา นี่เพราะเอาวัตถุเป็นหลักคือวัตถุที่เป็น เนื้อหนังเป็นร่างกายที่เป็นตัวตาตัวหูจมูกลิ้นกายใจเป็นหลัก เราจึงถือว่ามันมีอยู่ตลอดเวลา ส่วนภาษาธรรมะเอานามธรรมเป็นหลัก ต่อเมื่อมันทำหน้าที่ จึงจะเรียกว่ามันมีตามีหูจมูกลิ้นกายใจเมื่อมันทำหน้าที่ พอมันดับไปเป็นระยะก็เรียกมันดับจนกว่ามันจะมีเรื่องให้เกิดอีกมันจึงมีเกิดเกิดดับดับ ครบทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทีนี้มันยังมีที่แปลกยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่า ความรู้สึกว่าตัวเรา นั่นมีเป็นคราวๆ นั่นทางธรรมะถือว่าตัวเรานั่นมีเป็นคราวๆแต่ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็พูดว่าตั้งแต่เราคลอดมาจากท้องแม่แล้วเราก็มีตัวเราอยู่ติดต่อกันตลอดเวลาจนกว่าจะเข้าโลง นี่เพราะร่างกายเป็นหลักจึงมีตัวเราอยู่ตลอดเวลา ส่วนทางธรรมะนั้นถือว่ามีตัวเราเฉพาะเมื่อเราคิดว่ามีตัวเรา เฉพาะเมื่อเราเกิดความรู้สึกชนิดว่าเป็นตัวเราเป็นตัวกู ถ้ารุนแรงก็เป็นตัวกูไม่รุนแรงก็เป็นตัวเราตัวฉัน เมื่อใดเกิดความรู้สึกมั่นหมายเป็นตัวฉันเมื่อนั้นเรียกว่ามีตัวเรา พอหมดความรู้สึกอันนี้ตัวเราก็ดับมันก็ว่างจากตัวเรา อย่างนี้เป็นภาษาธรรมะ เป็นภาษานามธรรมทางฝ่ายธรรมะ มันต่างกันอย่างไรก็ไปแยกแยะดูให้ดี เมื่อเอาวัตถุเป็นหลัก ในร่างกายนี่ก็มีตลอดเวลา เมื่อเอานามธรรมเอา หน้าที่เป็นหลักมันก็มีเฉพาะเมื่อมันทำหน้าที่